มีว่ะ
มาละมาละจำดิ้นแล้วเจ้า โอ้ยเออไปเห็นละ
ก็โหหลวงค่ะ
โอ้โหมุ้ยว่ะอันนี้อย่างอ่ะโอ้ปลาบึกมาแล้วเจ้าปลาสวาย มาแล้วมัน
เต้ระวังนะ ทำแนนนะเฮ้ย
<laughs> มาแล้วหนึ่งตัว ว้า <laughs> กันฝรั่งปุ้นดูเขาแต่เขาอ่ะ โอ้ เปิดไปเลี้ยงป่าในกระชังอ่ะพะโล
กูเลี้ยงป่าในกระชัง
อ่า
ปลาเลี้ยงปลาปล่อยลูกปลาพันปลา มาซื้อเด้อร้านปูเต้
โอ้อยู่หน้าเขาปุ้นนะปลาสวายอ่ะโอ้โหโอ้ยไปเห็นแล้ว
ย้อนกระโห้ตัวนี้ สองตัว
ก็ห่อวันนี้เนี่ย โอ้ขาได้เป็นๆแล้วไปปล่อยเนาะ
น้ำกันก็ไม่ไงว่ะ
เนาะ ขาจำโดนนั่นกล้องเจ้า จำใหญ่เจ้าจะคล่องตัวบ่ได้นะเจ้า FC เจ้าถ้ายกจ้าก็ขออภัยนะเจ้า บางทีอาจจะบ่ตันใจเนาะ FC คือ อยากจะให้ตักไวๆอะเจ้าบางทีจำมันนักเนาะเจ้า
ที่ก็ป่าไปขายนะ
โอ้ยมาละ กระโหมีนางนักแต่มันตัวน้อยเจ้า เอาไปปล่อยก็บ่ค่อยรอดเจ้าเพราะว่าเอาถ้าเอาขึ้นน้ำแล้วบ่ค่อยอดเจ้า มันจะตายเจ้า